Hello everyone. My name is Suwichaya Vimose. My nickname Im Em. I have studied in E Kindergarten two slash four at Anban Phetchabun School. My homeroom teacher is Chayathon Onsa. The school director is Mister Vimon Pika. Today I will present about Giant Turnip. Let begin now. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุวิชยาวิมลศรีชื่อเล่นชื่อน้องอิ่มเอม อยู่ชั้นป สองทับสี่โรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์ คุณครูประจำชั้นชื่อ ครูชยาธรอ่อนสา ผู้ในการโรงเรียนชื่อนายวิมลพิกะ วันนี้หนูรับหน้าที่เป็นพิธีกร จะมานำเสนอนิทานเรื่องหัวผักกาดยักษ์เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
แห่งหนึ่ง ได้มีคุณตาคุณยายและหลานหลานอาศัยอยู่ที่บ้าน บ้านของคุณตาได้ปลูกผักเยอะแยะมากมาย ได้มีหัวผักกาดด้วยวันหนึ่งคุณตาเดินไปดู เห็นหัวผักกาดยักษ์ก็เลยตกใจโอ้ โหทำไมมีหัวผักกาดยักษ์ด้วยว่าแล้ว คุณตาก็เลยดึงลองดึงเอ้าหุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยอ้ออ้ออ๋อแย่แล้วทำไมมันไม่ขึ้นว่าแล้วคุณตาก็ไปเรียกคุณยายคุณยายคุณยาย หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งได้มีคุณตา คุณตากับคุณยายและหลานๆที่บ้านคุณตาปลูกผักเยอะแยะมากมายเลย ระหว่างนั้นคุณตาได้ไปเดินดูสวนผักสวนผักของคุณตาปลูกผักมากมาย คุณตาในสวนคุณตามีหัวผักกาดยักษ์โอ้โอ้โอ้ ทำไมหัวผักกาดยักษ์อันนี้มันใหญ่นะว่าแล้วคุณตาก็ลองดึงเอ้าหุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยอ้อแย่แล้วทำไมมันถึงดึงไม่ได้ว่าแล้วคุณตาก็วิ่งวิ่งวิ่งไปเรียกคุณยายคุณยายคุณยายมาดูช่วยคุณตาหน่อยสิว่าแล้วคุณยายก็ดึงคุณตาคุณตาก็ดึงหัวผักกาดยักษ์เอ้าพวกเราหุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยอ้อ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 ว่าแล้วทำไมมันดึงไม่ขึ้นยายยาย ยายลองไปเรียก หลานมาสิว่าแล้วคุณยายก็ไปเรียกหลานสาวมา หลานสาวก็มา ดึงคุณยาย คุณยายก็ดึงคุณตาเอาพวกเรารวมแรงรวมใจเอา หุยเล่หุยเอา หุยเล่หุยอ้อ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 โอ้โหทำไมมันยังไม่ออกว่าแล้วหลานสาวก็วิ่งไปดูเห็นเจ้าหมาอยู่ก็ไปเรียกเจ้าหมาเจ้าหมาเจ้าหมาว่าแล้วเจ้าหมาก็มาดึงดึงหลานสาวหลานสาวก็ดึง คุณยายคุณยายก็ดึงคุณตาเอ้าพวกเราหุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยอ้อ โอ้ยทำไมมันยังไม่ออกอีกว่าแล้วเจ้าหมาก็แอบไปดูสิที่บ้านยังมีตัวอะไรอีกว่าแล้วเจ้าหมาก็ไปเจอเจ้าแมวเมีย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 วเจ้าแมวเหมียวก็ดึงเจ้าหมาเจ้าหมาก็ดึง หลานสาวหลานสาวก็ดึงคุณยายคุณยายก็ดึงคุณตาเอาพวกเราเฮ้ยเล่เฮ้ยเอาเฮ้ยเล่เฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อแย่แล้วทำไมมันยังไม่ขึ้นอีกเจ้าเหมียวก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไปดูเหลืออะไรบ้างเจ้าเหมียวก็มาเห็นหนูจิ๊ดจิ๊ด จิ๊ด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 ว่าแล้วเจ้าหนูจิ๊ดก็ดึงเจ้าแมวเหมียวเจ้าแมวเหมียวก็ดึงเจ้าหมาเจ้าหมาก็ดึงหลานสาวหลานสาวก็ดึงคุณยายคุณยายก็ดึงคุณตาเอาพวกเราหุยเล่หุยอ่ะหุยเล่หุยอ๋อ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 และแล้วในที่สุดเจ้าหัวผักกาดยักษ์หัวนี้ก็ได้ ออกมา เด็กๆคะ เจ้าหัวผักกาด หัวผักกาดยักษ์ก็ได้หลุดออกมาด้วยความสามัคคีของคนในบ้าน
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกไหมคะ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์ในเนื้อเรื่องกันนะคะ พูดตามนะคะ Grandfather
ดังๆ
แปลว่าคุณตา Grandmother แปลว่าคุณยาย Giant Turnip แปลว่าหัวผักกาดยักษ์ ต่อไปเรามาออกกำลังกายไปพร้อมๆกันนะคะ
อ้าวเตรียมตัวยืน ยิ้มหวานนะทุกคนค่ะ
เห็นตาหัวใจก็ยังคิดฮอดมันเป็นเงาเงาความรักทำให้คนตาบอด ยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอดฉันต้องการต้อง การให้ตาฉันสว่าง จะมีหนทางอะไรอะไรไหมให้ตื่น อ้อ ร่างกายต้องการคาเฟอีน ใช่ไหมยังไงยังไงดีคิดสิคิดสิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า
แรงแรงค่ะลูก
อะไรดีนะมอคค่าสปริตยาผิดนาน หรือปลาทองโกปากซอยบ้าน เฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน เฮ้เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน เรื่องหัวใจก็ยังเอาตัวไม่รอด เคยจี๊ดเคยจัดวัยรุ่นมันตาตลอด ยังคิดถึงเธอยังคิดถึงหอยอ้อมกอด ฉันต้องการให้เธอจดจำเรื่องวันเก่า ให้มีสองเราคู่เคียงข้างกันเหมือนวันก่อน ไม่หลับไม่นอนเพราะใจนั้นได้เอนโดรฟิน แต่ว่าร่างกายต้องการต้องการคาเฟอีนคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสปริตยาผิดนาน หรือปลาท่องโกปากซอยบ้าน เฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน เฮ้เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน สอยสอย นกกระแตบินข้ามไปบักยม ถ้ากาแฟมันขม มากินนมนะจ๊ะ แค่ลืมตาหัวใจก็ยังคิดทอด มันเป็นเงาเงาความรักทำให้คนตาบอด ยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอด ฉันต้องการต้องการให้ตาฉันสว่าง จะมีหนทางอะไรอะไรไหมให้ตื่น อ้อ ร่างกายต้องการคาเฟอีน ใช่ไหมยังไงยังไงดีคิดสิคิดสิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสปริตยาผิดนาน หรือปลาท่องโกปากซอยบ้าน เฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee Coffee คาเฟอีน เฮ้ เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน
น้อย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  พอเพียงก็คือเพียงพอ happy จริงเนาะอยู่อย่างพอเพียง พอดีพอดีไม่มีความเสี่ยง อยู่อย่างพอเพียงชีวิตเพียงพอ ไทยแลนด์เราอยู่กันได้ พอกินพอใช้ช่วยเหลือแบ่งปัน ซื่อสัตย์อดทนขยันมีน้ำใจให้กัน นี่แหละคนไทย คิดก่อนทำระวังรอบคอบ รู้ผิดรู้ชอบไม่ประมาทพลั้งเผลอพอดีพอดีไม่มีโอเวอร์โอเค yes sir โอระเนอพอเพียง พอเพียงก็คือเพียงพอ happy จริงเนาะอยู่อย่างพอเพียง พอดีพอดีไม่มีความเสี่ยง อยู่อย่างพอเพียงชีวิตเพียงพอ น้อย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  ไทยแลนด์เราอยู่กันได้ พอกินพอใช้ช่วยเหลือแบ่งปัน ซื่อสัตย์อดทนขยันมีน้ำใจให้กัน นี่แหละคนไทย คิดก่อนทำระวังรอบคอบ รู้ผิดรู้ชอบไม่ประมาทพลั้งเผลอพอดีพอดีไม่มีโอเวอร์โอเค yes sir โอระเนอพอเพียง พอเพียงก็คือเพียงพอ happy จริงเนาะอยู่อย่างพอเพียง พอดีพอดีไม่มีความเสี่ยง อยู่อย่างพอเพียงชีวิตเพียงพอ พอเพียงก็ คือเพียงพอ happy จริงหนออยู่อย่างพอเพียง พอดีพอดีไม่มีความเสี่ยง อยู่อย่างพอเพียง ชีวิตเพียงพอ